ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน สิบเอ็ด ด้วยสูตรโกเลมแม่มด สูตรนี้แก้วจะเล่ชมแบบไม่ใช้ฐานแคนและใช้ฐานแคนนะครับสามารถที่จะรับชมและเลือกใช้ได้เลยนะครับถ้าเอาไปปล้นอาจจะไม่ต้องใช้ฐานแคนก็ได้ แต่ถ้าไปบวกนะครับแก้วแนะนำให้ขอฐานแคนจะช่วยชมเก็บสามดาวได้ง่ายมากขึ้นฐานที่ใช้นะครับเราจะใช้เซตนี้เลย ใช้ธนูสองตัวนะครับมาเหลือเศษเนาะแล้วก็โกเลมสามตัวนะครับเป็นตัวแทงให้กับแม่มดแล้วก็ควีนแล้วก็เราจะใช้แม่มดเอาไปสิบสี่ตัวเลยนะครับเป็นตัวที่คอยโจมตีอยู่ด้านหลังของโกเลมนั่นเองและน้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้สายฟ้าแปดขวดแผ่นไฟสองขวดครับโดยสายฟ้าสี่ขวดแผ่นไฟสองแผ่นไฟหนึ่งขวดครับสามารถที่จะโจมตีสารวาได้หนึ่งป้อมนั่นเอง แล้วก็เราจะต้องมีสายฟ้าเลเวลแปดแล้วก็แผ่นไหวเลเวลห้านะครับถึงจะพังเสาลาวา ได้นั่นเองไม่เช่นนั้นคุณผู้ชมอาจจะพังไม่ได้นะครับก็ถ้าจะโจมตีครับต้องเป็นเลเวลตันของบ้านสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้ถ้ายังไม่ตันก็อัปเกรดก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับแก้วจะตีตาแรกนะครับโดยที่ไม่ใช้ฐานแคนครับแล้วก็ตาที่สองตาที่สามครับแก้วจะใช้ฐานแคนเราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดที่น่าจะเกือบตันแล้วนะครับเรามาชมกันนะครับว่าจะเข้ายังไงส่วนใหญ่นะครับแก้วจะแนะนำให้โจมตีบ้านที่เป็นสารวะห้าเส้นนะครับเพราะเราจะได้เปรียบนั่นเอง แต่ว่าโจมตีบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะเข้าไปยังไงเราจะเข้าไปที่ป้อมอินทรีก่อนครับโดยเราจะใช้แผ่นไหวลงไปที่สารวานะครับโดยแก้วปล่อยแผ่นไหวลงไป แล้วก็แก้วล็อกควีนมาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะแล้วแก้วใช้สายฟ้าลงไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้เลยนะครับโอเคเราไปด้านขวาครับเราปล่อย แผ่นไหวลงไปนะครับแล้วก็ใช้สายฟ้านะครับลงไปเรารอคิงมานะครับเราปล่อยสายฟ้าลงไป แบบนี้เลยนะครับก็จะโจมตีสารวาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเดียวหรือห้าเส้นครับก็ไม่กลัวเราปล่อยโกเลมลงไปด้านล่างครับและใช้แม่มดลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับเราจะปล่อยแม่มดลงไปห้าตัวครับเราใช้โกเลมลงไปด้านซ้ายปล่อยแม่มดลงไปห้าตัวครับแล้วก็ใช้โกเลมลงไปตรงกลางครับปล่อยแม่มดที่เหลืออยู่สี่ตัวลงไปครับธนูคิงควีนลงไปปล่อยปูเดินลงไปด้วยนะครับเป็นภาคพื้นดินนะเราจะเข้าไปกันครับแล้วก็จะโจมตี และทางของเราจะเข้าไปนะครับโดยโกเลมจะเป็นตัวแทนครับต้องคอยดูนะ ว่าป้อมอินทรีเนี่ยมันยิงมาที่แม่มดหรือไม่นะครับถ้ายิงมาที่แม่มดครับเราก็ทำการใช้ skill คัมภีร์ตักปูเดินได้เลย เพื่อที่จะรักษาแม่มดครับไม่ให้ตายลงไปจังหวะนี้นะครับเราอาจจะเข้าไปแล้วก็ควีนตัวยิงมานะครับแก้วมองว่าเราใช้ skill คัมภีร์ตักของปูเดินได้เลยนะครับเพื่อที่จะรักษาควีนนั่นเองเราเข้าไปด้านในนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะยังไม่ใช้ละกัน แก้วน่าจะมีจังหวะอื่นที่ใช้ได้นะครับโดยเราปล่อยยาพิษไปที่ควีนครับปล่อยไม่ทันนะครับตายไปก่อนแล้วก็เราเข้าไปนะครับควีนสามารถที่จะยิงไปถึงป้อมอินทรีได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยเราใช้มาลิกทูดาเลยนะครับแล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับด้านในมีเสาเทล่านะครับที่เป็นเทล่าฟาร์มนะครับอยู่ด้านในควีนโจมตีไปนะครับเราเหลือแม่มดไม่มากนะก็จะเข้าไปนะครับโดยควีนจะขึ้นไปด้านบน โอเค เราจะเข้าไปนะครับ queen สามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะ แก้วใช้ skill หายตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่บ้าน ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีเสาเทล่านะครับ ก็จะพังลงไปนั่นเอง แล้วก็จะไปด้านขวานะครับ แล้วก็จะขึ้นไปด้านบน แต่ queen อาจจะตายลงไปก่อนครับ ฉะนั้นเราจะเหลือเป็น king ที่จะเข้าไปที่บ้าน king ก็จะเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าแม่มดนะครับไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ไหวนั่นเอง เนี่ยแหละครับ พอเราเล่นแบบที่ไม่ใช้ฐานแคนครับ มันก็จะยากนิดนึง แต่ถามว่าพอโจมตีสองดาวได้ไหม ก็พอลุ้นได้นะครับ ถ้าหากว่าทุกอย่างนะครับมันเข้าไปตรงกลาง เข้าไปที่บ้าน เราก็สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ อ่า สามดาวได้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับว่าถ้ามีฐานแคนแล้วนะครับจะเป็นยังไง โอเค เราจะไปที่สองดาว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวคงกระดูกเนาะ หลอกไปนะครับ ก็ให้ชมกันนะครับว่าถ้าไม่มีฐานแคนก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งถึงสอง ดาว พอทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลามีฐานแคนครับจะเป็นยังไง เราจะขอฐานแคนเป็นตัวนี้เลยนะครับ เราจะขอเป็นปลาหิน เราจะใช้ ปลาหินนะครับ เราจะเอาปลาหินไปห้าตัว แล้วก็ยักษ์หนึ่งตัวนะครับ คุณผู้ชมจะขอเป็นเยติ จะขอเป็นเปกก้า ได้หมดเลยนะครับ แต่แกมองว่าปลาหินเนี่ยค่อนข้างโอเคครับ แล้วน้ำยาที่ใช้นะครับ ใช้เป็นน้ำยาบ้า แล้วก็ใช้เป็นเครื่องยิงเดือดร้อนครับ คืออันนี้นะ ไม่ใช่รถเจาะกำแพงครับ นี่คือรถเจาะกำแพง นี่คือเครื่องยิงเดือดร้อนนะ โอเค เราจะขอไปนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการซื้อเวลาได้นะครับ เพื่อที่จะไปลุยต่อเลย แกจะเล่นโดยที่ไม่ตัดเนาะ โอเค ฐานที่ใช้นะครับก็จะเหมือนเดิม แต่เราจะมีเครื่องจักรมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอมีเครื่องจักรแล้วนะครับ มันจะโหดมากขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โดยแก้วกดปุ่มโจมตี แก้วจะกดหาสดๆเลยนะครับ แก้วจะหาบ้าน สิบเอ็ด ตันนะ เจอบ้านแล้วนะครับ เป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวแก้วจะจะตีให้ชมกันครับ ว่าจะเข้ายังไง คือแก้วเห็นตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้สายฟ้านะครับ เจ็ดขวด แล้วก็เป็นไหวหนึ่งขวดครับ โจมตีสารวา และป้อมอินทรีได้เลยนะครับ ก็เป็นไอเดียนะ เพื่อจะโจมตีนะครับ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นเนาะ เราจะเข้าที่สารวากันนะครับ โดยเราจะเน้นโจมตีด้านล่างก่อนเลยนะครับ ใช้แผ่นไหวลงไป ปล่อยให้โดนอาวุธหลายๆชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้สายฟ้าลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เรามาด้านบนครับ เราปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ทางฝั่งของสายฟ้าลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้โดนป้อมอินทรีด้วยนั่นเอง สารวาจะพังลงไปนะครับ จากนั้นจะเข้าที่ไหน แก้วแนะนำว่าให้เข้าด้านที่เหลือป้อมอินทรีอยู่นะครับ จะดีที่สุดเลย เราใช้โกเลมลงไปด้านบนครับ ปล่อยแม่มดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านซ้ายนะครับ ปล่อยโกเลมลงไป ปล่อยแม่มดลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงกลางครับ เราใช้โกเลม แม่มดเครื่องยิงเดือดล็อกลงไปนะครับแล้วก็ปล่อย King Queen Warden ลงไปนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้ครับจะเห็นว่าเครื่องยิงเดือดล็อกสามารถที่จะโจมตีใส่ป้อมอินทรีได้ครับถือว่าเยี่ยมเลยก็สามารถที่จะหาองศาแล้วก็โจมตีป้อมอินทรีได้เลยนะครับจะได้เข้าไปด้านในนั่นเองและพอเรามีเครื่องจักรแล้วนะครับทางเราก็จะเข้าไปด้านในได้นะครับไม่เหมือนกับตอนที่เราเล่นโดยที่ไม่ใช้ฐานแคนครับมันจะโจมตีกำแพงเองครับเป็นอะไรที่น่าอนาถครับแต่พอเรามีฐานเข้าไปเนี่ย แล้วพอปาหินมันเข้าไปนะครับไม่ว่าเราจะแตะให้ฐานออกมาเองครับหรือว่ามันพังลงไปแล้วก็สามารถใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับเพื่อที่จะให้ปาหินเนี่ยโจมตีเข้าไปนั่นเองก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีตรงกลางได้ครับรวมถึงควีนสามารถที่โจมตีได้ครับเราสามารถที่จะใช้ skill คำพิมพ์จากฟูเดนได้เลย แล้วก็จะลงไปด้านล่างนั่นเองจะเห็นว่ามันแตกต่างมากๆเลยครับกับตาแรกที่เราเล่นนะตาที่เราไม่มีฐานแคนครับมันเป็นอะไรที่อนาถมากๆเลยครับแก้วก็เลยย้ำเสมอครับว่าให้หาแคนดีๆอยู่นะครับแคนที่เขา support เนาะเวลาขอฐานแคนไปครับรอไม่นานหรือรอพักหนึ่งครับเราได้ฐานแคนแล้วเราก็อาจจะช่วยทำเกมแคนช่วยตีเมืองหลวงช่วยอะไรก็ตามครับเท่าที่เราจะช่วยได้ครับแล้ววันหนึ่งพอเราเป็นบ้านโตๆแล้วนะครับเราก็ช่วยส่งฐานแคนบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อทุกคนเลยนะครับเพราะว่าแก้วเข้าใจนะครับบางท่านอาจจะอยู่แคนเก่าแต่ฐานแคนก็ไม่ค่อยส่งครับแล้วก็เกรงใจที่จะขอนะครับคือถ้าเป็นแคนแก้วนะครับไม่ต้องเกรงใจถ้าแก้วอ่อนครับแล้วก็แก้วมีฐานเนี่ยแก้วจะส่งให้ทันทีเลย โอเคเจอบ้านนี้แล้วนะครับอาจจะไม่ใช่บ้านสิบเอ็ดตันครับแต่แก้วกดมา หามานานครับก็เลยขอตีบ้านนี้ละกันครับมันก็ตีคล้ายๆกันครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคือโจมตีเข้าไปที่สารสารวาก่อนเลยนะครับเพนไว้หนึ่งขวดลงไปนะครับสายฟ้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับด้านซ้าย แล้วปล่อยเพนไหวลงไปนะครับปล่อยสายฟ้าลงไป สี่ขวดเลยนะครับให้โดนป้อมมีซีด้วยแล้วก็เดี๋ยวแก้วจะลองปรับเปลี่ยนการเข้านะครับนิดนึง เราปล่อยโกเลมแม่มดลงไปห้าตัวนะครับแล้วก็โกเลมแม่มดลงไปห้าตัวนะครับตรงนี้เลย เราใช้โกเลม แม่มด King Queen Warden เราลองใช้ King The Rock ลงไปตรงนี้ แก้วไม่แน่ใจว่า ขอนไม้ที่ปล่อยลงไปนะครับมันจะโดนป้อมมีซีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราอาจจะใช้ skill คัมภีร์อมตะตอนต้นเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เครื่องยิง The Rock เนี่ยเป็นอมตะนั่นเองแล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โอเคเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะหาองศาที่จะใช้ขอนไม้นะครับไปโดนป้อมมีซีได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ผู้ชมสามารถที่จะเล่นได้นะครับแต่ว่าทางแข้งของเขาเป็นขวานครับชอบมากๆเลยขวานสามารถที่จะโจมตีโครงกระดูกได้ดีมากๆเลยนะครับและเขาก็ใส่มาเนาะโจมตีแม่มดได้ดีครับเป็นการดักทางนั่นเองเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับเมื่อปาหินออกมาเราใช้มาริทูดาเลยนะครับเพื่อที่จะบาครั้งนั่นเอง เราปล่อยธนูลงไปด้านขวา แล้วก็จะเข้าไปนะครับโดยเราจะลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะโจมตีชมกันนะครับดูเหมือนว่าควีนจะลงไปนะครับแล้วก็ด้านล่างครับมีแม่มดอยู่นะแล้วโครงกระดูกเนี่ยเพียบเลยนะครับแต่ว่าป้อมปืนใหญ่ยิงมาที่แม่มดนะครับทำให้ตายลงไปด้านขวาคิงยังไม่ตายนะครับก็ไปกับทางฝั่งของคนเถื่อนก็จะไปด้วยกันนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับคือแก้วบอกเลยครับว่าสูตรนี้ถ้าไม่มีฐานแคนครับ หนึ่งถึงสอง ดาว พอลุ้นได้นะครับแต่ถ้าจะเอาสามดาวแก้วแนะนำให้ขอฐานแคนครับแล้วก็ขอเครื่องจักรไปจะช่วยผู้ชมครับเก็บสามดาวได้ไม่ว่าผู้ชมจะเจอฐานแคนหรือไม่เจอก็ตามครับแล้วก็ถ้าเป็นในวอลครับต้องขอฐานแคนนะเพื่อที่จะตีให้ดีที่สุดนั่นเองยังไงก็หาแคนดีๆอยู่นะครับเพื่อที่จะไปลุยได้เต็มที่เลยและนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วนำฝากกันนะครับเดี๋ยวแก้วจะเอาสูตรบ้านสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามาฝากกันต่อนะครับก็ฝากติดตามช่องแก้วกล้าไว้ด้วยนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ